สกลนครเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องการทอผ้าและย้อมคราม ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น ทั้งคนรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่ ผ้าครามเมืองสกลนครจึงเข้มแข็งชัดเจนกว่าที่อื่น ผลิตภัณฑ์ผ้าครามธรรมชาติก็เป็นหนึ่งในสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสกลนคร ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวไทยพวนที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ครามมันเป็นสิ่งที่มีชีวิต มันเป็นครามธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็คือตอนนี้เราใช้ครามเป็นอาชีพหลักในการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน แต่ก่อนน่ะเราเราไม่ได้มีความรู้เรื่องครามนะคะ มาทำครามเพราะว่าเราหลงเสน่ห์ในความเป็นครามธรรมชาติ ความ Amazing ในการที่เราได้ลงย้อมครั้งแรก แล้วจากใบไม้สีเขียว หม้อเหลืองๆเอาผ้าสีขาวลงไปย้อม เอาขึ้นมาเอ่อให้โดนอากาศแล้วเป็นสีน้ำเงินเข้ม มันเกิดความ Amazing ตั้งแต่แรก เราก็เลยคิดว่าอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่ทำให้เราทำงานที่บ้าน พร้อมกับความเป็นเอ่อตัวของเราเอง คือถามว่าจะไปต่อได้ยังไงก็คือมีหน่วยงานต่างๆน่ะเข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะ แล้วก็เอ่อเราก็มีอบรมที่ไหนเราก็ไป มันทำให้เราเกิดการพัฒนามากยิ่งขึ้นค่ะ พอพัฒนาแล้วแล้วมีความรู้แล้ว เราก็เลยทำที่บ้านนะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ หน่วยงานก็เข้ามาส่งเสริม แนะนำนักท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักค่ะ ก็เลยทำให้กิจกรรมที่บ้านหลักๆ ก็จะเป็นงานมัดย้อมค่ะ มัดย้อมครามธรรมชาติ ทุกๆคนที่มีความเป็นคราฟอยู่ในตัวน่ะมาสัมผัสครามธรรมชาติที่นี่ให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆได้สวยงามแล้วก็มีชีวิตค่ะ
หน่วยงานต่างๆในจังหวัดสกลนครพร้อมใจกันอนุรักษ์ส่งเสริมและเชิดชูอัตลักษณ์คุณค่าผ้าย้อมคราม โดยมีการให้ความร่วมมือในการสวมใส่ผ้าย้อมครามอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวันให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในพื้นที่จังหวัดสกลนคร และสร้างรายได้สู่สกลนคร มีคนที่เกี่ยวข้องกับผ้าครามในฐานะคนทำคนแปรรูป คนขายมีอยู่มากมายหลายร้อยคนในจังหวัดสกลนคร ซึ่งยังมีบทบาทในการสืบทอดภูมิปัญญาในการทำผ้าย้อมคราม ในขณะเดียวกัน คนรุ่นใหม่ๆ ที่หันมาสนใจภูมิปัญญาผ้าคราม ด้วยเห็นว่าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ผลิตและผู้บริโภค ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม วัตถุดิบก็สามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่น ก็เริ่มมีคนจำนวนมากขึ้นเช่นกัน นอกจากการสืบทอดภูมิปัญญาแล้วคนทำครามรุ่นใหม่ก็มีมุมมองใหม่ๆที่ออกนอกกรอบเดิม เรียกได้ว่าคนเก่าก็มี คนใหม่ก็มา
Kram and Craft ได้ก็คือเราสามารถออกแบบในเชิงสร้างสรรค์ได้ครับ ครามเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของคนสกลคำว่าครามหรือว่าคำว่า craft เนี่ยทำไมถึงเป็น craft ได้ในมิติของความเป็นอินดิโกเนาะในแบรนด์ของเราเนี่ยเราคิดว่าเราอ่ะจับเอาผลิตภัณฑ์ที่มันอยู่ในท้องถิ่น ซึ่งเป็น จี ไอ ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ในสกลนครเนี่ยสามารถบอกได้ว่าเราจับมันมาออกแบบโดยเราใช้สิ่งที่เหลือจากกระบวนการผลิตในการผลิตตรงนี้ให้มันเกิดความร่วมสมัย สามารถให้คนเมืองหรือคนในชุมชนสามารถใช้ของของเราได้ครับ ด้วยว่าเรายังมีเรื่องของอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นภูมิปัญญา ในเรื่องของสี ในเรื่องของการจับคู่สี ในเรื่องของความเป็นศิลปะ เอาเข้ามาใส่ในผลิตภัณฑ์ใบนี้ครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าผ้าต่อในสไตล์ของอินดิโกครับ